เถาจีน เถาจีน อีหยังเถาจีน ไป
จับเอา
หลังจากที่ไม่เจอหน้าปลามานาน
เอา ชึบ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้กะเป็นอีกมื้อหนึ่งที่ว่าเฮามายกยอกันอยู่แม่น้ำปลาใหญ่ๆ นี่แหละจ้ะ แม่น้ำใหญ่ๆ นี่แหละจ้ะ แล้วอันมื้อนี้หลังจากที่เมื่อวานนี่ฝนตกเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ้ะ แล้วกะคนมื้อนี้คนหลาย คนมาหาปลาหลายแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะนะคะ เฮามาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาสิหมานอีกบ่เนาะจ้ะเนาะ เฮามาลงท่าใหม่จ้ะ แล้วเฮาก็สิเลื่อยไปท่าเก่าพุ้นละจ้ะนะคะ ไป เฮาไปนำกันจ้ะ ว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้จ้ะ หลังจากฝนตกคนก็หลายหลายจ้ะ สงสัยปลาสิแล่นเนาะจ้ะเนาะ เจ้าถิ่นเขามาเร็วมากเลยจ้ะมื้อนี้นะคะ ไป เฮาไป สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สำหรับทุกๆ การรับชมจ้า มื้อนี้เฮามาลุ้นกันต่อจ้า ว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานจ้า มาลุยกันเลยจ้า ไม่เอาแล้ว เตะต่อ ปลาตะเพียนตัวนั้นเลยบ่ได้เลย ปลาหมานนะ เร็วๆ เร็วๆ เออ นั่นน่ะ เอาจังซั่นล่ะ เอาจังซั่นล่ะ สวิง เออ อยู่ บาดนี้ ดิ้นบ่ไหวแล้ว พ้นน้ำ หมานชะโดอีกแล้วค่ะ
มาตัวนี้ มายืนถ่ายอยู่ มาใกล้ๆ มาช่วยจับเลย คันยอมลงมาที
เอาตักเลย เออ ดึงยอขึ้นอีกสิ
อย่ากัด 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 นี่ ตัวแรกแหกหมานจ้าพี่น้องจ้า ชะโดน้อยจ้า อึ๊บ นี่ หมานจ้า เอาอยู่ค่ะ มันตัวเล็กค่ะ เมื่อกี้มันตัว
ถ้าว่ายกใส่ขาวมันก็นั่น เขาเห็นแล้วล่ะ ส่ำนั้น
ทุกคนจ้า พี่หนูได้ปลานิลใหญ่แล้วจ้า แต่ว่าหั่นบ่ได้ถ่ายคลิปจ้า มีสายเข้าก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปจ้า ทุกคนจ้า ขอโทษหลายๆ เด้อจ้า แต่ว่าเอามาให้เบิ่งว่าพี่หนูได้ปลาใหญ่แล้วจ้า ปลากะมังจ้าพี่น้องจ้า ตัวใหญ่จ้า อยู่นี่ปลามีแต่ตัวใหญ่เด้อจ้า ปลากะมังกับตัวใหญ่พอปิ้งพอทอดจ้ะ สาร เดี๋ยว นี่จ้าทุกคน ปลากะมังนะคะ จุ๊บ มาแล้วจ้าปลานิลหลวงตัวที่สองค่ะ ทุกคนค่ะ ตกใจหมดเลยอะ อึ๊บ นี่เนี่ย จะไปไหนจ้าที่รัก เสร็จฉันแล้ว เสร็จฉันแล้ว ฉันเอาเธออยู่ มันกระโดดแห้งอุบาทเนาะ นอนเองเลงแหละจ้า นี่มันหมาน ว่าละตัว พี่จะหมาน พี่จะหมานน้องเอ๋ย นะคะทุกคนค่ะ หลังจากที่ไม่เจอหน้าปลามานาน
เอา
ชึบ นี่ค่ะ สวยสวยแจ่มแจ่มจ้ะพี่น้องจ๋า 2 ตัวโลค่ะ 2 ตัวโล ยกยังเมื่อกี้ ก็มาตื่นบ่
ตรงนี้มันลึกตรงนี้ ผัวเขาอยู่หม่องเก่าเด้ ยายบ่ไปไส
เถาจีนเถาจีน อีหยังเถาจีน ไอ้
จับเอา
มึงอยามึงอยามึง
จับมัน
จับแล้วไปจับยังหัวมันเอา
จับปากมันก็ได้
โอ้ย นี่อยากได้หลายปลาโดมาสิเอาให้
โอ้
เออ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 
กับปลาอื่นมันบ่มีเนาะ
อยากได้หลายมามาเอาเอา สวยๆค่ะ สวยๆนะคะ ไซส์กำลังกินค่ะโอ้ยเจ้าสวิงนั่น เอ้อ ข่อยจับมือใส่วัฒนัดเด้ออยู่ไปเด้
กำแน่นๆตี
กันจับมือใส่วัฒนัดเด้อสิปล่อยเด้อกันสิปล่อยเด้อ ถ้าดึกๆข่อยว่ามันปลานิ้นหนูได้แทนมันเอาหัวสุบถ้ามันกัดมันออกแล้วปะนี่
ตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวใหญ่ไงกำแน่นตึก นี่ค่ะ ชะโดค่ะทุกคน หมานค่ะ นี่จ้าสวยๆ จงเข้าไปซะดีๆกับพี่น้อง อึ๊บเอาไปแล้วใครด้วยนี่เป็นยังไง นอนเองเลย อึ๊บ เอา ปลาถูกใหญ่ <laughs> อุ้ย น้องสุจี <laughs> อู้ มันยังไงเลย อื้อ เฮ้ยมันมีปลา นี่แม่จังแมน เฮ้ยจังสี่ตัว
ปลาหนักอ่อนต้นเลย
จังสี่ตัวพี่ก็ว่าถ้ายกน้ำเลิกกัน จังสี่ ชึบ มาอีกแล้วกะละมังค่ะ กะละมังอ้วงๆค่ะ ปลาอันน้องนี่มีแต่ปลาใหญ่ใหญ่หอดปลากะละมัง พี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะกิน จ้าพ่อปิ้งพ่อทอดจ้าพี่น้อง มาแล้วค่ะปลาสูตรแม่ไข่จ้าแม่ไข่ ปลาสูตรแม่ไข่จ้าพี่น้องจ้า อุ้ยนอนเล็งๆสิไข่แน่นอนนอนเล็งๆสิ โอ้งาม นี่จ้าทุกคน อ้วนอ้วนจ้า อึ๊บ นี่ หมาน10 ตัวแล้วยายจีน ว่าไงล่ะ ว่าไงล่ะพี่หมานั่นนะ จ้าทุกคนจ้านี่จ้ามาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยสรุปผลงานนะคะ ทุกคน พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า ประมาณ3 กิโลไปว่าเมิดมือได้จ้ามื้อนี้ไปบ้านแล้วจ้าทุกคนจ้านี่ค่ะ นะคะ
จอดไปตรงนั้นก่อนจอดอยู่ตรงนู้น
ปลานิลใหญ่ๆ อ้วนๆ จ้าทุกคนจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ พ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า บ๊ายบายจ้า